ถ้าพูดคำว่าซื่อตรงเนี่ยคำว่าโปร่งใสจะซ่อนอยู่ข้างในเราสรุปอย่างนี้นะครับ
ครับ
ไม่เช่นนั้นจะขาดความสมบูรณ์ตอนนี้ในแผนแม่บทแม้กระทั่งเราทำอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่สามารถจะสื่อสารในแผนแม่บทเรื่องของความโปร่งใสนะครับมีการเขียน ให้เราทำเพิ่มคือทุกโรงไฟฟ้าที่สำคัญยกตัวอย่างที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะบางท่านอาจจะได้ไปเที่ยวแล้วเมื่อตอนสิ้นปีเนี่ยเมื่อก่อนภาพนี้ออกมาโอเคเราส่วนหนึ่งเรายอมรับว่าเทคโนโลยีด้วยงบประมาณด้วยการติดขัดเรามีเรื่องซัลเฟอร์ที่เราใช้เทคโนโลยีที่ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับตรงนั้นกลายเป็นสิ่งที่เป็นพื้นที่ที่สวยงามและมีมลพิษน้อยภาพของความรู้สึกเนี่ยเราก็ยอมรับว่าบางคนอาจจะยังเข้าใจคาดเคลื่อนเราก็ใช้หลักเนี่ยครับเราซื่อตรงนอกจากซื่อตรงแล้วเนี่ยนะครับเราต้องสื่อสารข้อมูลที่ไม่บิดเบือน เราตรงไหนเราบกพร่องแต่เมื่อเราแก้ไขแล้วดีแล้วเราต้องใช้หลักความโปร่งใสให้เป็นประโยชน์คือเชิญชาวบ้านเชิญสื่อมวลชนเข้าไปตรวจเยี่ยมเราถือโอกาสเฉลิมฉลองเฉลิมพระเกียรติเราสร้างสวนเฉลิมพระเกียรติ84 ปีในเมือง
ครับ
นะครับให้สังคมด้วยแล้วพวกเราก็มีความสุขด้วยนะครับที่ได้เห็น นะครับ
จุดสำคัญที่คุณธินกรพูดนะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือ เราเป็นอย่างไรเราก็บอกอย่างนั้นถึงแม้ว่าเรายอมรับความบกพร่องหรืออาจที่ด้อยเราก็จะพัฒนาในจุดนั้น
ครับ ครับ ครับ
สิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนที่หลายคนหลายองค์กรที่ยังไม่ยอมรับในความบกพร่องแล้วก็เลยพัฒนายากนะครับในส่วนกฟผ.เองที่ยกตัวอย่างเรื่องของ
ครับ ครับ
แม่เมาะเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเรื่องกำมะถันในขณะนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วการทำความเข้าใจกับประชาชน
ครับ ครับครับ
ได้ผลยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้ถ้าใครได้ไปดูข้อมูลนะครับที่เรา present ด้วยความซื่อตรงอยู่ในเว็บไซต์ก็มีชัดเจนนะครับและได้ไปฟังคำอธิบายเนี่ยจะเข้าใจแต่มีเสียงอยู่บ้างนะครับเราเข้าใจก็คือคนอาจจะมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งและยังไม่ได้ฟังข้อมูลแต่ตอนนี้ค่ามาตรฐานทางเทคนิคนะครับ ว่ากำจัดตรงไหนอย่างไรมันมีมาตรฐานทางวิศวกรรมอยู่เราทำได้เกินมาตรฐาน
ก็จริงๆก็คือจุดสำคัญคือการสื่อสาร
ครับผม
ในเมื่อเราพูดตรงพูดจริงนะครับเรามีความซื่อตรงต่อคำพูดที่เราทำเราพูดไปแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งอันนี้ก็จะทำให้
ครับ
คนมีความเชื่อถือศรัทธา
ครับ
แล้วก็จะสามารถที่จะอธิบายได้
ครับ
คนเราเขาบอกว่าถ้าเผื่อจะพูดความจริงเนี่ยพูด10 ทีก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้ประชาชนบางคนเขาอาจจะยังไม่รับข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับครับ
เราก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะนะครับ
ครับ
ในเรื่องของความโปร่งใสนั้นเนี่ยมีส่วนใดบ้างครับในเรื่องของเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างที่หลายคนพูดว่า ประเทศไทยนั้นเนี่ยโหมีการรั่วไหลหรือการดำเนินการต่างๆมากมายกฟผ.มีงบประมาณเยอะ
ครับครับ ครับ
ในเรื่องมาตรการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันและก็การ ทำให้ทางราชการสูญเสียเนี่ยกฟผ.มีมาตรการอะไรบ้างครับ
โอ้คล้ายๆกับที่ตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับใช้หลักการเดียวกันนะครับ
ครับ
อะไรที่รัฐบาลกำหนดไว้เป็นกฎหมาย เราทำและทำจริงๆยกตัวอย่างเช่นเรื่อง e-auction
ครับ
เรื่องการเปิดเผยว่าจะประมูลวันนี้เท่านั้นเท่านี้นะกฟผ.ทำครบถ้วนและก็ข้างในอีกก็คือว่าเรื่องใดที่ต้องสื่อสารเราสื่อสารข้างนอกถ้าใครอยากขอรับการตรวจสอบเราอันไหนที่ไม่ใช่ความลับทางเทคนิคนะครับเราเปิดเผยและในขณะเดียวกันข้างในเนี่ยนะครับ แต่ละหน่วยงานเราใช้ข้อดีว่าแต่ละหน่วยงานจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองยกตัวอย่างเช่นทางด้านวิศวกรรมเป็นคนออกแบบ กรรมการจัดซื้อจะต้องมีทางด้านกรรมการทางด้านการเงิน และกรรมการทางด้านเจ้าของกรรมการที่ดูแลชุมชน นี่คือเราใช้คำว่ามาสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นภายใน
มาดูทุกแง่ทุกมุมใช่ไหมครับ
ครับ
สิ่งที่ทางดอนแก้วเขาก็พูดถึงเรื่องของเงินใต้โต๊ะ
ครับ
ในส่วนกฟผ.มีการรณรงค์หรือมีการดำเนินการในส่วนใดที่จะไม่รับสินบนสินน้ำใจอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อบังเอิญผมขออนุญาตอ้างถึงท่านอดีตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินคุณปราโมทโชติมงคลต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันคือท่านพูดถึงอดีตผู้ว่าการ
ครับ
เกษมซึ่งสมัยนั้นใครๆก็รู้จักท่าน
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันภรรยาของท่านนะครับทำงานบริษัทเอกชน
ครับ
เนื่องจากบรรทัดฐานที่ตั้งไว้มันเลยกลายเป็นว่าเราไม่กล้าทำ
ครับ
เหมือนที่ท่าน ให้หลักการไว้คือ แม้ว่าจะไม่ทำ แต่ถ้าป้องกันการเข้าใจผิดท่านให้หลักการอย่างนี้ด้วย
ครับ คือท่านเกษมจาติกวณิชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็น เรียกว่าเป็น พ่อพิมพ์ใช่ไหมฮะของ
ครับ
คนในกฟผ.ว่า เรื่องประโยชน์ทับซ้อนนั้นต้องไม่มีและไม่มีกิจกรรมอะไรที่ไปสิ่งที่ทำให้มันเกิดภาพพจน์หรือให้คนเชื่อไปอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ นะ ใช่ครับนอกจากไม่มีแล้ว
ครับ
ท่านปราโมทเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบจะยังไงท่านพูดที่เล่นที่จริงแต่เป็นมาจากข้อมูลที่เป็นจริงคือ
ครับ
ทางบริษัทของภรรยาท่านนะครับก็เลยไม่เข้าร่วมประมูลเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะพูดภาษาอะไรกับว่าการยิ่งนี้ตอนนี้ปัจจุบันเราพูดได้ 100% ว่าด้วยกระบวนการด้วยนะครับแล้วด้วยวัฒนธรรมที่ผู้ว่าเองตอนที่ท่านรับการสัมภาษณ์นะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งถามว่าท่านทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรของความซื่อตรงเรื่องใต้โต๊ะอะไรต่างๆนี้ท่านว่าเหมือนง่ายท่านบอกว่าก็ทำตามที่ รุ่นก่อนทำมา
ครับ
และตอนนี้ก็รักษาไม่ให้ผู้ใต้บังคับทำตรงนี้เรายังรักษาได้นะครับ
จริงๆก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งนะฮะในเรื่องของการบริการประชาชนและไม่มีการ
ครับ
รับเงิน กินสินบาทค่าสินบนอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับครับ ครับ
ก็คงจะเห็นภาพที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนรู้ความซื่อตรงเรื่องของความโปร่งใสมาละ3ตัวคงเหลือตัวสุดท้ายก็คือเรื่องใส่ใจสังคม
ครับ ครับครับ
กฟผ.ได้มองในเรื่องของการที่จะพัฒนาสังคมในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
โอ้อันนี้นะครับ ตอนหลังเนี่ยนะครับผู้บริหาร